สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับสิ้นสุด สัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์แรกของเดือนกันยานะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ ฟาร์มวัวนะครับผม ที่สวนครูตั๊บนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมา การให้อาหารช่วงเช้านะครับ เช้าวันนี้ก็กินหญ้าแพงกูล่านะครับ เป็นหญ้าแพงกูล่าช่วงเช้านะครับ ช่วง อิ่มจากหญ้าก็มากินฟางนะครับซึ่งผมก็จะใส่ไว้ ข้างๆกันเลยนะครับเพื่อเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คอกตลอดครับทำงานประจำ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้สมาชิก นะครับแม่พันธุ์ทั้งหมด เจ็ด แล้วก็มีลูกออกมาแล้วสามนะครับลูกออกมาแล้วสาม ก็จะพาทุกท่านมาดู บรรยากาศช่วงเช้าการให้อาหาร หญ้านี้ตัดไว้ตั้งแต่เย็น ตัดไว้แต่เย็นเช้ามาเราก็ เอาให้เลย นะครับไม่ต้อง อารีบร้อนแล้วว่าเราเตรียมไว้แล้ว ทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของ อา แม่ที่มีลูกนะครับ แม่มีลูก เพราะว่า บางที มือใหม่ ในการเลี้ยง วัว เวลามีลูกออกมาเราจะแยกลูกตอนไหนก็ เป็นคำถามนะครับสำหรับมือใหม่หลายคนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับก็ ก็สงสัยนะครับว่าแล้วเราจะแยกตอนไหน ตอนที่เราเคยเลี้ยงนะครับ ก็คือแม่นะครับ ส่วนใหญ่ การแยกลูกนะครับถ้าที่ดีนะครับก็ประมาณสัก หกเจ็ดเดือนนะครับ หกเจ็ดเดือนแต่ใน อีกมุมมองหนึ่งนะครับในส่วนของผมผมมองว่า ก็ให้ดูความสมบูรณ์นะครับ ของลูกนะครับแล้วก็ดูแม่เขาด้วยนะครับ อย่างแม่นี้นะครับก็ ดูซูบผอมเพราะว่า ลูกกินนมดีนะครับเนี่ยนะครับน้ำนมดีส่งลูกดี ดังนั้นสารอาหารทุกอย่างที่แม่ เขากินลงไป มันก็จะไปกับลูกหมด ร่างกายของแม่ก็เลยดูทรุดโทรม เมื่อทรุดโทรมนี้ ผมจะดูที่อายุห้าเดือนนะครับถ้าห้าเดือนแล้ว แม่ดูโทรมมากก็ผมจะต้องแยกแล้วนะครับผมต้องแยก เพื่อที่จะบำรุงแม่ให้เขา ได้บำรุงตัวเอง ให้ได้สารอาหารที่ ที่มาเลี้ยงตนเองแล้วก็ มามีอาการกลับสัตว์ เพื่อที่เราจะได้ผสม เทียมต่อไป เราก็จะได้ผลผลิตที่ให้ลูกปีต่อปี สำหรับแม่นี้นะครับผมก็แยกตอนอายุห้าเดือนห้าเดือนครึ่งนะครับ ห้าเดือนครึ่งซึ่งลูกเขาก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีแข็งแรง ตามวัยนะครับ ตามวัย เนี่ยนะครับแล้วก็อาการเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ไปแล้ว สามรอบนะครับ สามรอบล้างมดลูกเรียบร้อยเนื่องจากรกค้าง แนะนำเลยนะครับมือใหม่ถ้าหากว่า แม่พันธุ์วัวของท่านคลอดแล้วมี รกค้างนะครับ ก็ให้ผ่านไปชักยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนแล้วก็ให้หมอมาล้วงออก ถ้าเขาไม่ออกนะครับล้วงออกแล้วก็ ฉีดยาในส่วนของ หลังจากเลี้ยงลูกมาแล้วมีอาการเป็นสัตว์ควรจะล้างมดลูกทุกตัว เพื่อเพิ่มอัตราการผสมติดนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการผสมติด ตัวนี้ รกค้างผสมสาม สองครั้งนะครับสองครั้งเพราะว่าเป็นสัตว์แล้วสี่ สี่รอบนะครับครั้งที่ สามนี่ล้างมดลูกครั้งที่สี่ผสมนะครับ ผ่านไป สิบวันแล้วนะครับ ผ่านไปสิบกว่าวันเกือบสองสัปดาห์ ก็รอลุ้นนะครับเนื่องจากว่าเราล้างมดลูกนะครับแล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธิ ว่าเขาจะ ติดไหมนะครับ ติดไหม ตอนที่ผสมนี่ผมยังไม่ได้เอาลูกออกนะครับเพราะว่า เหตุผลก็คือ อ่า ผสมไปสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับผ่านไปสอง สามวันสองสามวันครับผมถึงได้แยกลูกออก เพราะว่าการที่เราผสมแล้วอยู่ในช่วงที่ลูกดูดนมนะครับ มันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่ามันจะช่วยกระตุ้นนะครับออกซิโตซินนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีผลต่อการหดรัดตัวบีบตัวของรังไข่ นะครับของท่อนำไข่แล้วมันจะไปช่วยเคลื่อนตัวนะครับ ของอสุจินะครับที่เราผสมเทียมเข้าไปนะครับ งั้นช่วงที่ผสม หลังผสม สองสาม วันไปแล้วผมถึงแยกลูกออกครับเพื่อให้ กระตุ้นนะครับกระตุ้นให้ มันกิน ลูกมันกินนมแล้วมันมีการหลั่งของฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันก็ กระตุ้นนะครับในการบีบรัดตัวของเต้านมนะครับท่อน้ำนมหดรัดตัวมันก็จะมีการหลั่งของน้ำนม ซึ่งก็คล้ายกับคนนะครับเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ก็แยกไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับแยกมาอยู่ทางนี้ ตอนแยกก็สงสารอยู่นะครับเพราะว่ารู้ตัวเนาะ มันก็ร้องนะครับแต่ผ่านไปสองวัน นะครับก็ เริ่มเข้าที่แล้วนะครับอยู่ ไม่ร้องนะครับ กินอิ่ม กินกินกินอาหาร นะครับให้อาหารข้นด้วยนะครับ เสริมเขานะครับช่วงแยะช่วงที่หย่านมนะครับเพื่อที่จะทดแทน น้ำนมที่เขาไม่ได้ดูดจากแม่นะครับเพิ่มสารอาหาร ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ทำเขานะครับใส่ขลุงเรียบร้อย นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ กินหญ้านะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเราจะแยกเราต้องอดูลูกวัวเราด้วยว่ากินหญ้าเป็นไหม กินอาหารข้นเป็นหรือยังนะครับ กินฟางเป็นหรือยังนะครับ ต้องดูพวกนี้ประกอบด้วย เดี๋ยวแยกออกมายังกินอะไรไม่เป็นสักอย่างนะมันก็จะส่งต่อลูกเขาลูกเขาอาจจะทรุด โทรมได้เพราะว่ากินอะไรไม่ได้สักอย่างกินอะไรไม่เป็น อันนี้เขาก็กินหญ้ากินอาหารข้นกิน ข้าวโพดบด ฟางได้นะครับ ก็โอเคก็แยกมาตอนห้าเดือนครึ่งนะครับ ตอนนี้ห้าเดือนครึ่งนะครับ เป็นลูก ที เอฟ หกแปด นะครับกาเลต เพชรผู้ นะครับเพชรผู้ ก็รอลุ้นนะครับว่าแม่ของเขาที่ใส่โรเจอร์ไปแล้วจะติดไหมนะครับ รอผ่านรอบแรกแต่ว่ามั่นใจว่าติดนะครับผมมั่นใจ นะเพราะว่า มัน สมบูรณ์แล้วนะครับตอนผสมนี้เราจับสัตว์ อะไรสมบูรณ์ล้างมดลูกนะครับเตรียมความพร้อมหมดแล้ว ก็นี่นะครับ ด้วยธาตุก็ต้องมีให้นะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงวัวนะครับ ที่ฟาร์มนะครับสวนครูตั๊บ พี แอน ซี นะครับฟาร์มวัวบรามันนะครับแบรนด์ของเรา พี แอน ซี ก็พัฒนานะครับสายพันธุ์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีการปล่อยออกนะครับเราจะพัฒนา ขยายนะครับตามจำนวนที่ วัวเราให้ลูกมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่พูดถึงในส่วนของเรื่องของ การแยกลูกนะครับ เพราะว่าบางท่านให้ลูกกินนมจนแบบ เจ็ดแปด เดือนก็ไม่ไหวนะครับ วัวมันคือถ้ามีลูกวัวอยู่กับแม่นะครับคุณหมอเขาบอกว่าถ้ามัน มันพอแยกก็ควรจะแยกเพราะว่าถ้าเรายังให้ลูกวัว มัน กินนมแม่มันจะตลอดมันจะส่งผลต่อการผสมบางทีมันจะติดยากแล้วมันจะหลุด มันจะหลุดเพราะว่าการกระตุ้นนะครับ การที่ลูกวัวมันไปดูดนมนะครับมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับมดลูกมันหดรัดตัวนะครับการบีบรัดตัวบ่อยๆมันก็ส่งผลต่อการที่จะเกิดการหลุดนะครับการที่แท้งนะครับไม่ติด ได้นะครับงั้นก็ต้องแยกนะครับแต่เทคนิคของผมก็คือ หลังจากผสมเทียมนะครับปุ๊บสามวันหลังจากนั้นก็แยกลูกเลย นะครับ แยกลูกเลย ก็คอยมาติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตนะครับ อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับเราก็ เป็นประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ท่านใดมีเทคนิคดีๆก็แนะนำได้นะครับ นี่ทำเขาใส่ขลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังน่ารักนะครับลูกซีวายกับลูก ปีศาจแดงนะครับ พริกแดงครับพริกแดงตัวนี้พริกแดงนะครับแดงเหมือนชื่อเลยครับ โอเคนะครับลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้นะครับยาวแล้วนะครับเกือบสิบนาที ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเจอกัน นะครับคลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวนครูตั๊บ พี แอน ซี นะครับฟาร์มวัวบรามันนะครับเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับเรา ทำเกษตรหลากหลายนะครับ อนาคตก็จะเปิดเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็น ที่แหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้เกษตรไปด้วยในตัวนะครับ อย่างน้อยก็ได้กินมานั่งชิลก็ได้เรียนรู้เกษตร ไปด้วยนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราตั้งใจจะทำขึ้นในอนาคตนะครับกำลัง ค่อยทยอยทำนะครับ โอเคลาไปกันไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ